เรามีธุรกิจของตัวเองในออสเตรเลียแล้ว คือเขาพูดคำหยาบด่าเหยียดเชฟคนนี้ติดคุกแล้วนะ จากที่ตอนนั้นนะคะอยู่โฮสเทลแชร์หกเตียงกับคนฝรั่งทั่วไป
เจอเตียง นี่คือห้องเรา
วันนี้นะคะเราก็ทรายบ้านเอง ก็อยู่แถวแถวเซนต์คิลดานะคะ ก็ทรายเองเรียบร้อย บริษัท Chefe ของเรานะคะที่จดที่ออสเตรเลีย ฮัลโหล สวัสดี วันนี้นะคะกลับพบกับเรากันอีกแล้ว ใน Channel Amerorr การมาออสเตรเลียครั้งนี้คือเป็นการใช้ชีวิตครั้งแรกในต่างประเทศที่แบบไม่มีเงิน support จากที่บ้าน หนึ่งปีในออสเตรเลีย มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมาก มันทำฉันโตขึ้น จากที่แต่ก่อนนะใครดูคลิปเก่าเราอยู่โฮสเทล week ละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งถือว่าถูกมาก การตัดสินใจการใส่บ้านทุกอย่างก็คือแบกอยู่ที่ไหล่บ่าของตัวเองนี่เอง ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ นี่คือรสชาติของการเป็นการเป็นผู้ใหญ่ในวัยอายุ ยี่สิบเอ็ดโอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าว่าตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจากจุดเริ่มต้นกับตอนนี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนไป เหตุผลนะที่อยากทำคลิปนี้เพราะว่าอยากให้คนดูที่อยู่ที่ไทยนะคะ ที่แบบเฮ้ยฉันอายุน้อย แล้วฉันจะมาเอาตัวรอดในออสเตรเลียได้เหรอ คือใครที่ไม่มั่นใจลังเลได้ฟังคลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพมากขึ้นสำหรับคนนะคะที่ติดตามตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะที่แบบว่าโอ้โหก่อนจะบินมาและไหนจัดกระเป๋ารีวิวโฮสเทลราคาถูกที่แชร์กับต่างชาติ รีวิวการเรียน cookery คิว แอนด์ เอ ใครที่ยังไม่ดูนะคะไปย้อนดูได้ อยากให้ทุกคน enjoy ที่แบบว่าเอ้ยเห็นเราตั้งแต่ก้าวแรกในออสเตรเลีย ตั้งแต่วันที่หางานการที่เราอายุน้อย การที่เราแบบไม่มีเงินในบัญชี การที่เรามาอยู่ต่างประเทศโดยการดิ้นรนเราว่าแบบหลาย ๆ อย่างในชีวิตทุกคนมันมีทางต้องบอกว่าการที่เรามาออสเตรเลียนะคะ คือมันไม่เหมือนการที่เราเรียนสิงคโปร์ที่แบบมีที่บ้าน support แบบเอ้ยอยู่เรียนเลยนะ ตอนเราเรียนสิงคโปร์คือมันทำงานไม่ได้ เพราะว่ามันผิดกฎหมายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง support ทีนี้เนี่ยการมาที่เนี่ยข้าวหนึ่งมื้อเป็นข้าวที่มาจากเงินของเราเอง ค่าห้องทุก week ทุกอย่างมาจากเงินของเรา ก็คือตอนนี้นะคะเรามีชื่อบริษัท Chefe ของเรานะคะ ที่จดที่ออสเตรเลียนั่นเอง ก็จะเป็นเสื้อ Chefe นะคะ เป็นแบรนด์ของเราเองเนาะเสื้อ Chefe นี่ คือเราขายเสื้อเชฟเนาะราคาที่เนี่ยถือว่าถูกมากๆ ไม่มีที่ไหนที่ขายราคานี้นะคะ มันมีแบบกระดุมกับซิปนะคะ แบบกระดุมเนี่ยจะเริ่มที่ ยี่สิบเก้า บาท เอ้ย ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นี่ก็จะเป็นโลโก้ คือมีลูกค้าคนหนึ่งคือต่อราคาต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกเราก็ไม่ให้เพราะนัดรับไม่เห็นหน้ากันเนาะเราก็เออไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะสุดท้ายเขาบอกยี่สิบห้าดอลเราก็แบบไม่ได้ค่ะ จนเขาควักบัญชีมาเปิดให้ดูว่าทั้งบัญชีเขามี ยี่สิบห้า ดอลเก้าสิบสาม สตางค์เราก็เลยเอาไปเลยค่ะคุณพี่คะขอบคุณมากค่ะที่เอาทั้งบัญชีมาให้เชเฟ่ออสเตรเลียเราจะบอกว่าเสื้อนี้นะคะ ใส่แล้วไม่ร้อนแต่เวลาทำในครัวที่แบบร้อนๆนะเวลามันเลอะแล้วพอใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกเลย ไม่เหมือนเสื้อปกติเฮ้ยเลอะแล้วแบบคือเดินออกไปคนรู้เลยว่าเพิ่งผัดกะเพราคือล้อเดินใส่กลับบ้านเลยทำงานเสร็จปุ๊บเช็ดปุ๊บเดินใส่กลับบ้านเลยเรื่องจริงล้อสวมสวมเสื้อนี้ไว้ข้างในใช่ไหมแล้วก็ห้อยเหมือนเป็นเสื้อ crop แบบคนเรียนวิศวะเออ ไม่ต้องทำอาหารก็ซื้อไปใส่ได้ เสื้อคลุมแบบเออเรามีด้วยกันสองแบบนะคะอันนี้เป็นแบบที่ ยี่สิบเก้า ดอลเนาะนี่แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมนะคะ แต่อีกแบบจะเป็นแบบซิป นี่นะแบบซิป ก็ Chefe นะ คือเราว่านะการที่ทำงานในครัวแล้วใส่ชุดอะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกเฮ้ยอินกับการทำอาหาร เฮ้ยวันนี้ใส่ชุดเชฟนะ ทุกคนโปรดคารวะ เอ้ย แต่มันก็เกี่ยวนะทุกคนคือเคยไปอ่านมาที่เขาบอกชุดอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เราดูแบบน่าเคารพมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าคนทำงานบริษัทใส่เสื้อยืดกางเกงยีนมันก็จะแลดูแบบว่าอยู่ไม่จริงจังอยู่แบบเอ้ยอยู่เป็นคนทำที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่พอเราใส่ชุดเชฟนะทุกคน แค่เราเดินในร้านคนจะแบบอาหารนี้ทำจากเชฟคนนี้ดังนั้น คุณต้องจัดนะคะ Chefe ออสเตรเลียเฮ้ยชอบอันนี้อันนี้ก็ใส่ละเทนะใส่เลยดีกว่า คนที่อยู่ออสนะสั่งได้เว็บไซต์ Chefe ออสเตรเลียนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย ดอลส่งฟรีไปเลยจ้า แล้วก็คนที่อยู่ไทยนะสามารถสั่งได้เหมือนกันที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท armilla นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาเพียง สามสิบเก้า ดอลเท่านั้น สามสิบเก้า ดอลลูกปืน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 ลองซื้อได้กันนะคะทุกคน เอาไปใส่กันให้ cool ๆคือบอกเลยนะว่าใส่แล้วมันดู cool จริงๆนะ เพราะแบบโลโก้ Chefe ที่ฉันออกแบบเอง โอ้ยค่ะ ก็คือวันนี้จะมาเล่าว่า เอ้ยณวันนั้นกับวันนี้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตมาค่ะมาค่ะ ใครที่ดูคลิปที่เรารีวิวงานโรงแรมขับ Uber ก็รีวิวแล้ว แล้วเราก็ไปทำ แมคโดนัลล์ตอนแรกคือเราบอกเลยนะว่าไม่ได้ชิล แต่ณจุดนั้นนะสำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเรา enjoy จังวะเพราะเหมือนเราทำเรามาเนี่ยด้วยความตื่นเต้น คือวันนี้เรามองย้อนกลับไปนะคะ แบบว่าวันนั้นน่ะ ฉันแบบปั่นจักรยานในวันที่แบบฝนตกกลับบ้านมาแล้วก็แบบเปียก แต่ตอนนั้นคือแบบไม่สนคือสนแต่แบบ quest อะทุกคนสนว่าแบบเอ้ยวันนี้จะต้องปั่นให้ครบเท่านี้ จากที่ตอนนั้นนะคะอยู่โฮสเทลแชร์หกเตียงกับคนฝรั่งทั่วไป
เจอเตียง นี่คือห้องเราแต่จะเปิด
วันนี้นะคะเราก็ทรายบ้านเอง ก็อยู่แถวแถวเซนคิวด้านะคะก็ทรายเองเรียบร้อย ตอนนั้นนะที่เราตัดสินใจอยู่โฮสเทลนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่มีที่ไหนถูกกว่าที่นั่นแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อะเราเห็นค่ากับมันจริง แต่ตอนนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าเราย้ายมาอยู่ที่มันแพงกว่า ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เห็นค่า แต่ว่าบางทีอะเราตระหนักได้เว้ยทุกคนหลังจากที่อยู่ที่โฮสเทลเก้าเดือนแล้วแบบมันถึงจุดหนึ่งแล้วที่แบบการอยู่กับแชร์โฮสเทลเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ละคือนักลับไปได้นะคะก็คือจะยังอยู่โฮสเทลเพราะมันสนุกมันได้เพื่อนได้คุยได้ฝึกภาษาเยอะมาก แต่พอมาถึงวันนี้นะคะทุกคนก็รู้สึกว่าบางทีอ่ะเราต้องซื้อความสบายด้วยเงินของเรา อืมแต่ถามว่ากลับไปจะไปอยู่แบบโอ้แพงๆไหมก็ไม่ เพราะว่าณจุดนั้นสิ่งที่เราต้องการมันไม่เหมือนกัน ทุกอย่างเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนถูกไหมเนี่ยผมมันยังโตขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามโคนผมที่มันก็โตขึ้นแบบ ตรงนี้ก็ต้องตัดออก ตอนที่เราอยู่โฮสเทลนะคะที่แบบแชร์หกเราไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยลำบากเรารู้สึกว่าอะไรเลยทุกคนรู้สึกว่าโชคดีว่ะมีที่ถูกขนาดนี้ด้วย หลายๆอย่างอ่ะจริงๆ มันอยู่ที่มุมมองเลยนะทุกคน ถ้า you มองว่าโอ๊ยห้องต้องแชร์กับคนอื่น แต่สำหรับเราเราไม่ได้มองงั้นณจุดนั้นจริงๆนะแบบไม่ได้โลกสวยหรืออะไร แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่นี่แกเข้าใจ feel แบบว่าทุกคนอ่ะเป็นฝรั่งมาล้อมรอบหกคนและอยู่มาเก้าเดือนอะแน่นอนอย่างหนึ่งที่ได้คือภาษาเราแบบ improve มากขึ้นจริง ๆ มากขึ้นแบบจริง ๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะเอาพูดตรงนะ ตอนเราไปสิงคโปร์ทุกอย่างในภาษาอังกฤษก็จริงค่ะ แต่สำเนียงเขาเราชินไปแล้วที่เป็นสำเนียงสิงคโปร์แบบไม่ใช่ฝรั่ง ยู เค ที่แบบพูดแบบ เฮ้ยรู้สึกเสื้อเนี้ยใส่แล้วมันหน้ามันดูดีขึ้นวันนั้นใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราเอาเงินที่แบบหามาอย่างเงี้ยเอาไปใช้อย่างอื่นได้เยอะในการที่แบบไม่ต้องจ่ายค่าโฮสเทลแพงๆเขาปกติใช่ไหมเขาอยู่ในเมืองกันเขาจะอยู่แบบ week ละสองร้อยหกสิบแชร์สองคนก็แบบสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบณวันนั้นอ่ะเราอยู่ใน hotel ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคือ enjoy จริงๆมันเดินเข้าครัวแล้วทุกคนอ่ะพูดภาษาหลายภาษามาก แล้วต้องบอกว่ามีคนไทยหลายคนที่มาอยู่ summer house พอล้อแต่ถามว่าฉันได้อะไรไหมก็ไม่ได้ ให้ทุกคนเห็นในจุดเริ่มต้นของเรา ไม่ได้มาเห็นว่าแบบเฮ้ยจุดจุดจบชีวิตสวยหรู อยากให้ทุกคนแบบเห็นเราแล้วย้อนกลับไปดู อี พี แรกๆล้อที่มามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น ไม่ได้แบบสวยหรูตลอดเวลา คือเคยมีเพื่อนคนนึงเขาบอกว่าเขาพูดกับเรานะว่า เป็นฉันฉันอยู่ไม่ได้คือนั้นเราได้ยินแล้วแบบโอ้มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเคยอ่านหนังสือของครูเงาะเขาบอกว่าถ้าสมมติเรามีคนที่รักอะป่วยหนักแล้วฝนตกหนักนะไอ <coughs> ไอแบบกระอักแล้วอะแล้วตอนนั้นนะไม่มีรถไม่มีอะไรคุณต้องเดินไปอย่างเดียวหน้าปากซอย เดินไปสิบนาทีอย่างเงี้ยเราถามหน่อยว่า you จะรอให้ฝนตกอะถ้าเป็นรอนะคนที่รักกำลังจะแบบกำลังแบบปวดหัวคลื่นไส้ต้องการยาด่วนเราวิ่งฝ่าฝนเลย แล้วก็ไปซื้อยาตรงนั้นคือถามว่าโฟกัสที่แบบฝนตกไหมฝนตกคืออุปสรรคเราก็ไม่ได้โฟกัสที่ฝนตก แต่เราโฟกัสที่ยาเนี้ยมันจะทำให้คนที่เรารักเนี่ยดีขึ้น เป้าหมายเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น ถึงแม้ว่าระหว่างทางมันอาจจะไม่ได้สบาย แต่ตอนนั้นเราไม่ได้สนใจเพราะสิ่งที่เราสนอะไรประหยัดได้ประหยัด แล้วช่วงนั้นทุกคนกินไก่ใน Coles ที่มันลดเหลือห้าดอลลาร์ซื้อมากินแบบหลายวันบอกเลย เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างมันมีค่าทุกเงินทุกสตางค์มันมีค่าอะไรเงี้ยแต่เสื้อมันเท่นะอะพูดอีกรอบเสื้ออย่างอะปิดเนี่ยเฉยๆเห็นโลโก้แล้วดูเอ้ยเฮ้ยไปซื้อที่ไหนมาคือตอนนี้นะคะเราไซน์บ้านเอง เป็นบ้านที่แบบส่วนตัวเดินเข้ามารู้สึกว่าเป็นบ้านแบบไม่มีอะไรรบกวน คืออย่างเราอยู่โฮสเทลแต่ก่อนนะครัวมันจะปิดตอนประมาณแบบ สิบเอ็ด พี เอ็ม ห้าทุ่มช่วงนั้นคือผอมเลยไม่ได้กินข้าวค่ะ เออก็เราก็ชิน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 พยายมานี่มันก็แบบรู้สึก flexible ขึ้นก็อ้วนขึ้นค่ะ เพราะว่าครัวเปิดตลอด ตอนเราอยู่โฮสเทลเนี่ยก็ใช้ได้ใช้ภาษาตลอดเวลา ต่อให้นอนเพื่อนก็คุยกันภาษาอังกฤษมันก็เข้าหัวตลอด แต่ถึงตอนนี้นะคะ เรามีบ้านเองเราก็ยังฝึกภาษาอยู่ดีนะคะ จากแอป Elsa นั่นเอง
English.
English ไอ้ยาเนี่ยต่อไป
Communication.
Communication.
Communication Pronunciation. Wow, I was about to suggest the same thing. Where are you thinking of going? โอ้ ผิดเยอะเลยไหนมาฟังสิ
Where?
I was considering renting a car, but I think taking the train would be more convenient. What do you think? เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ไง มัน improve ขึ้นจริงๆตามนั้นดูเปอร์เซ็นต์อ่า pronunciation เจ็ดสิบสาม intonation โอ้ร้อยคือเราไม่ต้องกลัวว่าจะพูดอะไรผิดเลย เพราะว่าแอปเนี้ยมันจะแก้ไขให้เราทุกพยางค์ล้อเรียน cookery ล้อก็อยากได้ พี อาร์ อยากแบบ settle down ที่นี่ถือสองพาสปอร์ตเก๋ๆ cool ๆแต่เป้าหมายล้อมันยังไม่จบแค่แบบเอ้ยได้ พี อาร์ แล้วจบไม่ใช่ล้ออยากเป็นแอร์นะทุกคนหรืออยากเป็นแอร์โฮสเตสคือไม่รู้หรอกจะชอบไหม แต่แบบวันหนึ่งเฮ้ย เคยเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินสีม่วงอ่ะอะไรอย่างนี้ ฝันไปแล้วหนึ่ง ซึ่งระดับภาษาเนี่ยต้องแข่งกับคนทั่วโลก เช่น TOEIC แบบ หกร้อยห้าสิบ งานที่ได้รับค่าตอบแทนที่สูงอ่ะในไทยอ่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ you ต้องพูดภาษาอังกฤษ ถึงจะไม่ทำในไทยไปทำในต่างประเทศ you ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษได้ อย่าทิ้งมันค่ะ แล้วคือภาษามันมีหลายระดับอะเนาะ เราก็ต้องควรพูดแล้วก็ออกเสียงให้มันดูดีอะยิ่งพูดได้ดีเท่าไหร่นะทุกคนเราจะมีโอกาสมากขึ้นมากขึ้น คือแอปเนี้ยนะทุกคนจะบอกว่ามันมีเป็น เอ ไอ เป็นเปอร์เซ็นต์ เวลาเราพูดออกไป เราได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วเวลาเราออกเสียงไหนผิดนะ เขาจะ mark เป็นสีส้มสีแดง คือแอปนี้เป็น เอ ไอ ที่ฉลาดมากเราสังเกตนะทุกคนการที่เราเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่วัยเยาว์ละอ่อน ผ่านมาแล้วนับสิบแปดปี ก็ยังพูดอังกฤษไม่ได้ มันเป็นเพราะเราไม่ได้ใช้จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องมาต่างประเทศ เราสามารถใช้จริงได้ คือไม่ใช่แค่ท่องเป็นคำแล้วลืม บอกเลยนะคะ การพูดภาษาอังกฤษในไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วค่ะทุกคน เพราะเขามี เอ ไอ ตัวนี้ ฉันแบบขอบคุณค่ะที่ช่วยการศึกษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราเป็นคนที่แบบชอบ search แบบแอปไหนที่แบบเรียนภาษาอะไรเงี้ย คือมันมีทั้งแอปดีและแอปที่แบบอีหยังนี่ แต่ ELSA ต้องบอกว่าเราชอบมาก แอป ELSA เนี่ยเป็น top ห้า เอ ไอ นะคะที่แบบช่วยในการฝึกภาษาได้เป๊ะและแม่นยำเรานะคะแอบไปเห็นว่าพี่ลูกกอล์ฟพี่มิ้นโลมาโลเขาใช้เราก็เลยแบบเออไปลองโหลด คือมันมีให้ฝึกมากกว่าแบบ สองหมื่นห้าพัน คำแล้วก็แบบมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ topic นะ แล้วมันหยุดไม่ได้ไง มันเหมือนเป็นเกมที่มีมีประโยชน์ แอปนี้มันมันฉลาดเกินคน คือมันจะมีเป็นหน้าที่แบบสมมตินะคะ เราอ่านฉลากยาเนี่ยไม่ออก แต่จะไปสั่งหมอตายแล้ว บางทีเราก็ไม่ใช่หมอเนาะเราก็มันคืออะไรอะไรเนี่ยได้มาระมันจะมีให้สแกนก็แบบเอ๊ะนี่ยาอะไรเนี่ย หยิบขึ้นมา เอ๊ะเช็คหน่อย สแกนซะเลยนี่มันขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ นี่ไฟเซอร์นะคะ Ponstan ห้าร้อยบรรเทาอาการประจำเดือนอ๋อต้านการอักเสบอันนี้นะคะบรรเทาโอ้โหหลังผ่าตัดอาการปวดหลังคลอดเข้าใจแล้วเนี่ยคือมันเข้าแล้วออกไม่ได้
เท่านั้นไม่พอทุกคนยังสามารถแปลภาษาได้จากการพูดด้วยนะคะ
Hi, how was your day?
แล้วก็มีข่าวดีค่ะว่าราคาเนี่ยมันเพียงแค่คุณใช้โค้ด
ถูกมาก
เอ เอ็ม อี ถ้าซื้อ หนึ่ง ปีแบบลองก่อนถูกมาก หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า บาท ส่วนถ้าแบบซื้อแบบขาดแบบตลอดชีพ ราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท ลดแบบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แบรนด์เนี่ย Chefe นะคะก็ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษบางทีเราดำเนินเอกสารนะมันก็จะมีคำใหม่ๆ เราต้องอ่านให้ละเอียด ตอนนี้นะคะเราก็ทำงานร้านอาหารร้านอาหารฝรั่งเป็น Mexican burrito นะคะอยู่ที่เซนต์คิลดาสนใจมาได้นะคะนะคะเราก็ทำหน้าที่เป็นเป็นเชฟนั่นเองนะคะเป็น Chefe คือ Chefe มันมาจากชื่อเชฟค่ะก็หลักๆเลยคือการทำงานที่ร้านอาหารฝรั่ง แต่ก่อนตอนเราเริ่มมาที่ Australia นะคะ ทุกเวลาเป็นเงินเป็นทองพูดเลยว่าเรามาด้วยความแบบศูนย์นะค่าเทอมเดือนต่อไปเรายังต้องเก็บเองเลยเพื่อจะจ่าย แต่สุดท้ายมันก็ทำได้เพราะตอนนั้นเราจำได้ตอนขับ Uber ใช่ไหมเราตั้งเป้าหมายเลยว่าวันเนี้ยต้องขับได้สองร้อยดอลแล้วสองร้อยดอลเราต้องขับแบบขับส่งอาหาร ยี่สิบหก หรือ สามสิบ รอบ เพื่อจะได้ สองร้อย ดอลแล้วก็จ่ายเก็บค่าเทอมจนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เกินปีก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้รู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะโตขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าแบบคือบางทีเราทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้ จริง ๆ มันมีบางอย่างอย่างการทำงานแน่นอนว่ามันต้องมีอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราอย่าพยายามเอาน้ำเข้ามาใส่ ในเรือของตัวเองคือเรือมันจะจมเพราะว่าน้ำมันเข้ามา เรือมันไม่ได้จมเพราะว่าเรือมันอยู่บนน้ำเรือมันจมเพราะว่าเราเอาน้ำเข้ามาในเรือ เราได้เจอคนหลายรูปแบบในการทำงาน จะเล่าคือเราอะลาออกมาจากที่นี่แล้วนะ แต่คือไปทำเพราะว่าไป train เนาะ คือเราลาออกเพราะว่าเอ๊ะอยากทำที่เดียวพอ head chef อะคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้หยาบคายกับเราไม่ได้หยาบคายกับผู้หญิงที่ทำในร้าน แต่แบบกับผู้ชายด้วยกันอะคือเขาพูดคำหยาบด่าเหยียด ซึ่งเรารู้สึกว่า เอ๊ะมันมันถูกเหรอ พูดจาอะไรอย่างงี้ จนสุดท้ายหลังจากเราลาออก เพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันบอกว่าเชฟคนนี้ติดคุกแล้วนะ ซึ่งการกระทำเขามันสามารถบ่งบอกแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าเขาติดเพราะอะไร เขาติดเพราะว่าเขาล่วงละเมิดเด็ก แปด ขวบในร้านของเล่น แบบ sexual harassment นะทุกคนแบบเด็ก แปด ขวบ แล้วตัวเชฟก็คือมีลูกเด็กเหมือนกันแต่เป็นผู้ชาย ชีวิตเนี้ยมันมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เราตลอดอยู่แล้วอะทางนี้ทางนั้นนะทุกคนก็คือประสบการณ์ที่เนี้ยเราอยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษสำคัญ ไม่ใช่ทุกอย่างก็จริงเราอาจจะไม่ต้องเก่งตลอด แต่มันสำคัญการที่เขาจะมาเลือกเราในการทำงาน เราบอกเลยนะคะทุกคนเราทำงานร้านอาหาร ถ้าเราเป็นคนที่ train คนอื่น เราต้องการคนที่ไม่จำเป็นต้องแบบพูดคล่อง แต่ฟังแล้วเข้าใจสามารถทำงานด้วยกันได้ และนั่นคือสิ่งสำคัญในการทำงานค่ะ อยากจะได้งานดีๆ เราก็ต้องเตรียมตัว เราก็ต้องเตรียมพร้อม ส่วนสำหรับใครที่สนใจมา Australia เนาะให้ติดต่อพี่ชัด ไอ เอ อี นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไลน์ไว้ให้เนาะก็สามารถทักเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันที่เมลเบิร์นนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ